เอาละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สถาบันที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างศาลฎีกา กำลังต้องมาเจอกับเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดอย่างปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตของกระบวนการยุติธรรมที่เราเคยรู้จักกันยังไงบ้าง คำถามที่ว่า หุ่นยนต์จะมาเป็นผู้พิพากษาแทนคนได้ไหม ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะ นี่คือคำถามใหญ่ที่กำลังเขย่าวงการกฎหมายทั่วโลกเลยทีเดียว และนี่ก็คือประเด็นหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะ และศาลฎีกาเขามองเรื่องนี้ยังไง คำตอบของเขาชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าต้องใช้ความระมัดระวัง และความอ่อนน้อมถ่อมตน สองคำนี้อาจจะฟังดูเรียบๆ นะครับ แต่ว่าเบื้องหลังมันมีปรัชญาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำความรู้จักกับคนที่เป็นคนวางแนวทางนี้ก่อนครับ เขาก็คือประธานศาลฎีกา จอห์น โรเบิร์ตส์ ซึ่งเป็นคนกำหนดทิศทางว่าศาลจะรับมือกับเทคโนโลยี AI ยังไง นี่คือคำพูดของประธานศาลฎีกาเองเลยนะครับ เขาชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญเลยว่าทำไมต้องระมัดระวัง ก็เพราะว่าการตัดสินคดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลถูกผิด แต่มันมีเรื่องของพื้นที่สีเทา มีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องใช้ดุลยพินิจของมนุษย์ ซึ่งตรงนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่ AI ยังทำไม่ได้ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ย เรามีสิ่งที่เรียกว่าวิจารณญาณของมนุษย์ ที่มันยืดหยุ่น จัดการกับความซับซ้อน พื้นที่สีเทาๆ ได้ แต่อีกด้านหนึ่ง นี่คือข้อบกพร่องของ AI ที่ศาลเป็นห่วงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการหลอน หรือที่เรียกว่า hallucination คือการสร้างข้อมูลมั่วๆ ขึ้นมาเอง อคติที่อาจจะแฝงมากับอัลกอริทึม หรือแม้แต่เรื่องความเป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ครับ โอเค พอเราเข้าใจหลักการของเขาแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ ศาลเขาเอา AI ไปใช้ตรงไหนบ้าง คือให้มันทำอะไรกันแน่ ศาลได้วางบทบาทของ AI ไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ให้เป็นเหมือนผู้ช่วย เป็นเครื่องมือที่มาเพิ่มประสิทธิภาพเท่านั้น ไม่ใช่คนตัดสินใจ แล้วก็จะให้ทำเฉพาะงานธุรการที่ความเสี่ยงต่ำๆ ก่อน แล้วงานความเสี่ยงต่ำที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น การสรุปเอกสารกองโตๆ หรือช่วยค้นข้อมูลคดีที่เกี่ยวข้องให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยจัดการระบบยื่นเอกสารออนไลน์ สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดนี้เป็นงานหลังบ้าน เป็นงาน support ล้วนๆ เลย ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับการตัดสินใจคดีแม้แต่นิดเดียว แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะมันมีอีกมิติหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือเมื่อตัว AI เองเนี่ยกลายเป็นประเด็นหลักในคดีความซะเอง โอ้โห คราวนี้แหละครับคือความท้าทายของจริง ที่กฎหมายแบบเดิมๆ อาจจะตามไม่ทันแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีสมรภูมิทางกฎหมายที่เกี่ยวกับ AI เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องสิทธิบัตร ศาลเคยตัดสินแล้วว่าถ้า AI สร้างอะไรขึ้นมาเองล้วนๆ จะจดสิทธิบัตรไม่ได้ เพราะกฎหมายระบุว่าต้องมีผู้สร้างที่เป็นมนุษย์ แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องลิขสิทธิ์งานศิลปะด้วย ซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วเรื่องพวกนี้ยังส่งผลไปถึงอนาคตด้วยนะครับ คือมันบีบให้สภาคองเกรสต้องกลับไปทำการบ้าน แล้วเขียนกฎหมายเกี่ยวกับ AI ให้มันชัดเจนและรัดกุมกว่าเดิม แน่นอนครับว่าพอมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ต้องมีความเสี่ยงตามมา ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าเขาตั้งกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเอา AI ไปใช้ในทางที่ผิด โดยเฉพาะในแวดวงกฎหมาย
คำว่า hallucinations หรืออาการหลอนของ AI เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยนะครับ มันคือการที่ AI สามารถสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริงมากๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ไม่มีอยู่จริงเลย เช่น อ้างอิงคำพิพากษาปลอมๆ ขึ้นมา ซึ่งอันตรายมากครับ
แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุตินะครับ เพราะมันมีเคสเกิดขึ้นจริงแล้ว มีทนายความที่ถูกลงโทษทางวินัย เพราะไปเอาข้อมูลปลอมๆ ที่ AI สร้างขึ้นมา ไปใช้ยื่นต่อศาลจริงๆ นี่แสดงให้เห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสและมีผลกระทบจริงๆ ครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่หลักการที่สำคัญที่สุดครับ ที่เรียกว่า มนุษย์ผู้ควบคุม หรือ human in the loop หลักการนี้ก็คือ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำไปแค่ไหนก็ตาม คนก็ยังต้องเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายเสมอ AI เป็นได้แค่ผู้ช่วยไม่ใช่ผู้ตัดสิน โดยสรุปแล้วแนวทางของศาลฎีกาตอนนี้ชัดเจนมากครับ คือมองว่า AI เป็นเครื่องมือที่ดีนะ มีประโยชน์ ช่วยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ แต่ไม่สามารถมาแทนที่การตัดสินใจและวิจารณญาณของมนุษย์ได้เด็ดขาด แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในอนาคตที่ AI มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะมีความสามารถที่ซับซ้อนกว่าที่เราจินตนาการได้ในวันนี้ ไอ้เส้นแบ่งที่เราขีดกันไว้อย่างชัดเจนในตอนนี้เนี่ย มันจะยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ไม่ใช่แค่คำถามสำหรับวงการกฎหมายแล้วนะคะ แต่เป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปในอนาคต